เออ
จ้าฮัลโหลค่ะ
โอ้ ปลาแดงปลาแดง
ขายค่ะแต่ว่าไม่ได้ไปส่งนะคะ
ดูก่อน โอ้ยมัน จะว่ามันตระกูลเดียวมันตระกูลเดียวกับปลาทูก็ไม่ใช่เนาะพี่เนาะเนื้อมันไม่ใช่
ไม่ใช่เลย ไม่ใช่ตัวก็ไม่ใช่หัวก็ไม่ใช่
อร่อยโหทอดใหม่ๆเลยอ่ะ
มันน่าจะกุลเดียวกับปลาทรายอ่ะป้อมรู้จักปลาทรายไหม
อืม
เออเขาจะต้องตกชายหาดนะ
แกงกระดูกหมู แต่อยู่คนแถวนู้นก็เขาคือจะกินบ่อยกันนะเนาะ
ถูก
แต่มันเราอยู่บ้านเรามันก็หากินยากไง
คนอยู่แถวนู้นนะเขาไม่ค่อย
แกงไก่
นั่นเราเขาจะอยากกินอะไรก็ไปตอบเขา
แดงแล้วก็กระดูกมะระค่ะ
อิ่มหมีพีมันนะเนาะอยู่แถวนู้นกินจนเซ็งจนเบื่อแล้วนะ
ถูกอยากจะกินหมูมั้งอะนะ
แต่ผมไม่อยู่ผมไม่อยากกินเลยนะผมอยากกินแต่อาหารนั่นแหละ ก็สมัยนั้นยังบอกมีบุฟเฟ่ต์โอ้โห ของสดๆเขาไม่มีอั้นเลยอะ ปลา
เมื่อก่อน ซุปเปอร์ชิปอยู่ มีตอนนั้นไปมีไหม
มีแล้ว
โอ้ยซุปเปอร์ชิป80 บาทกินกุ้งไม่อั้นอ่ะ
แต่ไม่เคยไปกินแต่แบบของชาวบ้านที่เขาอยู่ริมเลอะ
อืม
ที่เขาทำร้านอาหารน่ะ
ส่วนมากจะเป็นปลาตกนะ ปลาตกมันจะกินอร่อยกว่า
นั่นแหละ คือเขามีเรือลำสองลำเล็กๆเขาก็ออกไปหามาทำแล้วก็ทำเป็นข้าวแกงอย่างเงี้ย
อ่า โอ้แต่ก็หาได้เยอะนะคนมันนี่
อ่า นั่นแหละ
ตกเก่งๆเนี่ยได้กำไรวันหนึ่ง2-3 พันน่ะคืนนึงอ่ะ
แล้วก็พวกแบบว่าลูกหลานก็ให้ไปเป็น อะไรอ่ะเป็นเลขาพวกฝรั่งอยู่แถวริมนั่นอ่ะแล้วตอนเที่ยงเขาก็มาขายอันนี้ มีแต่อย่างนั้นแหละที่ผมไปอยู่ เป็นไงรสชาติ
อืม
อือ <laughs> ได้กินครั้งสุดท้ายนี่นานมากแล้ว ปลาแดงอ่ะ ไม่ใช่จะเป็นปีแล้วบอกพี่
เป็นปีเลยนะ
เออมันนานแล้วอ่ะ